สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ยูทูบ ครับ นี่วันนี้ผม โอ้โหสามเดือนสี่เดือนแล้วมั้งไม่ได้มาร้านเจ๊หนึ่งเนาะ
ได้ เหรอ
สวัสดีครับเจ๊หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
ตอนนี้เพิ่งมา
สบายสบาย
สบายดีเหมือนเดิมนะ
ดีเหมือนเดิมค่ะ
เจ๊เงาะเจ๊เงาะนะนี่ครับใส่ตุ้มหูเงาะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะนี่ครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากนะฮะโอ้โหก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะวันนี้มีอะไรกินบ้างเอ่ยโอ้เยอะแยะหมดเลยปูม้าแซลมอน อะไรนี่โอ้โหทางนู้นเพียบเลยนี่นี่นี่เยอะแยะหมดเลยนะของหอยแครงนะฮะนี่ยำอะไรครับเจ๊หนึ่ง
กุ้งสดหอยแครงค่ะ
กุ้งสดหอยแครง
แยกน้ำนะลูกนะ
ถ่ายไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายด้วย
อ๋อเหรอเอาพี่เจี๊ยบถ่ายแบบนี้ด้วยเหรอ
เอาเลยถ่ายด้วยกัน
อ๋อผมไม่เคยเห็นพี่เจี๊ยบถ่ายร้านยำ
อะไรครับร้านเจ๊
พอดีมีพี่จิ๊บพี่จิ๊บมารพินมานะครับ
ครับปากปาก
มาเจอกันโดยบังเอิญนะสำหรับพี่จิ๊บมารพินนะโอ้โหมายังไงไม่ทราบฮะ
ทำไมบายเจ๊ง้อ
แกชื่อเจ๊เงาะ
นะ
คนนี้ชื่อเจ๊เงาะ
เจ๊ง้อ
เจ๊หนึ่งจริงๆชื่อเจ๊หนึ่งแต่เขาจะมีเงาะอยู่ตรงเอ่อตรงนี้ตรงตรงหูเขาอ่ะ
โอ้ ต้มสูงเนาะ
หนักมากหนักสองกิโลดูดูหูห้อยแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวก็หูยานแล้วกันนะ
มาเจอSunitJo เลยบังเอิญ
สวัสดีครับสวัสดีพี่จิ๊บมารพินครับ
ครับสวัสดี
<laughs>
มาซ้ายมือพี่หนึ่งเลยลูก
ยำอะไรเอ่ยอ๋อนี่ครับตอนนี้ยำกุ้งสด ส่วนใหญ่จะต้องสั่งกลับบ้านนะเพราะว่าเขาไม่มีโต๊ะนั่งเนาะ
อารมณ์ไม่แรงก็นั่งขอบหาดได้อยู่ค่ะ
อ๋อถ้าลมไม่แรงก็นั่งที่ชายหาดได้นะฮะโอ้อันนี้จะแยกไปนะฮะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ๋อหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ไว้เดียวแต่
หนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้วันนี้มีปูม้าสดด้วยปูม้าจากไหนเนี่ยอ่าวนี้หรือเปล่า
เอาช้อนป่ะคะ อ้าวพี่แม่
ก็ไหนเขาว่าปู
คนสวยช้อนลูก
อาช้อนเอาไหมครับช้อนปูม้านะฮะปูม้าสดๆเลยวันนี้อ้าวมีไฟด้วยปูม้าสดๆไข่ปลานี่ไข่ปลาปลาหมึกหอยแครงเพราะคนชอบสั่งกุ้งสดเนาะ คนชอบสั่งกุ้งสด
อันนี้อะไรครับ
ไข่ปูม้าค่ะ
อ๋อไข่ปลา
ไข่ปู <laughs> พี่จิ๊บจะกินสักจานไหม
กำลังดูดูอยู่
<laughs> ชอบกินอยู่ฮะ จิ๊บกินง่ายอยู่แล้ว พี่ชัยอยู่กับผมอ่ะ
ฮะ
พี่ชัยก็อยู่กับผมนู่นนะ
ใคร
ชันชัยอ่ะ
อ่ะมานี่เหรอ
ไม่อยู่กกอกอ่ะ
ฮะ
บ้านลุงพลน่ะ
อ๋อ
ก็อยู่กับผม
อ่า
สองเดือนแล้ว
หรือว่ามานี่
ไม่ได้มาครับ เอ้ยร้านนี้มีสายบัวด้วยว้าว
มีไหลไหลค่ะ
ไหลบัวไหลบัวอ๋อเขาเรียกไหลบัว
ไหล
นี่ครับ ไหลบัวกุ้งสด ร้านนี้เขาใช้พริกพริกป่นเนาะ
พริกป่นพริก
พริกปั่น
พริกแห้งปั่นปั่นละเอียด
พริกปั่นละเอียดอ่า แล้วก็ สูตรน้ำตาลเคี่ยว
ใช่ค่ะ
ขายดิบขายดีนะร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ เอ่อ ยำเขาเรียกว่ายำให้ยำผลไม้นะฮะ ใส่ผลไม้ใส่ข้าวโพดใส่มะม่วงนะ นี่ ได้กี่หลอดได้กี่หลอด
หลอดยาวๆเนี่ยแหละ
ได้หลอดนึงนะ แงบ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 หน่อยโอ้โห อ๋อหลอดหลอดครึ่งหลอดครึ่ง
หลอดก็ไม่ไหวนะบางอันยาวเท่าอกเลยใช่
จริงเหรออ๋อยาวมากใช่ไหม เขาจะให้ผักให้อ่า ไหลบัวข้าวโพด นี่โอ้คนชอบสั่งนะกุ้งสดเนาะ
ใช่กุ้งสดไหลบัวถ้าปลาร้าด้วยนัวเลยค่ะ
อ๋อ เราไม่ได้เจอกันกี่เดือนแล้วเจ๊หนึ่ง
หลายเดือนนะ
สามเดือนใช่ไหม
กว่าไหมพี่โจกว่าสี่สี่เดือนได้แหละ
กว่าดิกว่าเนาะ สี่เดือนเลยอ่ะไม่ได้มานะโอ้โห เจ๊หนึ่งสวยขึ้นเป็นกองเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ได้ลูกกี่คนแล้วคะเนี่ย <laughs> เหรอ
เป็นพวนเลยที่บ้านลูกหมานะ
ลูกหมาเหรอ
แนะนำอะไรบ้างคะ สองชุดเหรอ ทำสองชุดแยกน้ำราดเลยราด ข้าวโพดข้าวโพดอย่างเดียวเลย
กุ้งสุกโอ้กุ้งสุกก็มี แวว
กุ้งสุกหมึกไข่ใช่ไหม สามอย่าง ขอเผื่อป้ายด้วยใช่ไหม
ยอดวิวดีไหมพี่ช่องนี้ สายเข้า
แล้วเหรอ อยู่ตรงสะพานปลา
มาเหมือนแบบ
ที่
แบบ
ที่ริมทะเลแล้วก็มี
จะไปธุดงค์
ก็เป็น
ไปบุกป่า
เอ่อของขายตอนเย็นๆน่ะ
นักท่องเที่ยว สายท่องเที่ยว
สีแดง
พี่ยิปนะฮะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย โอเค
อามีคนมาด้วย
นี่ กุ้งสุกหมึกไข่
เพื่อนมาด้วยเหรอ
ครับ
เพื่อนมาด้วย
ก็ติดมากับเพื่อนมามาธุระ ไม่ได้มา
อ๋ออ๋อ
มาธุระเฉยๆก็อยู่ตลาดโลก
ช่วงนี้พี่จะเดินสายแถวไหนครับ
ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แถวเนี้ยแล้วแต่ทางอีสานเนี่ยเยอะ
พี่ พี่ทำประจวบอ่ะ
นะ
พี่จะทำประจวบ
ไม่ไม่ไม่ก็อยู่แถวกรุงเทพ ไปทางอีสานจะเยอะ
เนอะ เป็นอะไรพี่คอนเทนต์ไป รีวิวไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
เรื่อย
อ๋อโรงแรมรีวิวรถทัวร์รถรถบัสเหมือนเดิม
ๆนะ
ยอดวิวดีไหมพี่ช่วงนี้
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆใช่ไหม
ฝากโปรโมทให้หน่อยสิ
เอ่อช่องอะไรครับ
FeelThai FeelThai
FeelThai ไหนไหนที่ว่านำบัตรพี่ที่ว่าชอบโชว์ไอ้นั่นน่ะ
ไม่ไม่มีไม่อยู่แล้ว
FeelThai FeelThai .com อ่าสะกดว่า
FeelThai
F E
E L T H A I
FeelThai .com พี่จิ๊บมานพินนี่เป็นยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆรุ่นพี่ฮอตเซียเลยนะครับก่อนพี่ฮอตเซียไหม
FeelThai ฮะ
ที่พี่ทำก่อนไหม
รุ่นรุ่นเดียวกันนะ
อ่ารุ่นเดียวกับพี่ฮอตเซียนะโอ้โห รุ่นบุกเบิกเลยนะฮะ FeelThai นะเข้าไปติดตามได้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้วไม่รู้สี่สี่แสนห้าแสนยัง
ประมาณสามแสนแปด
สี่สี่ สามแสนแปดนะ subscribe นะครับเข้าไปสับเพิ่มเติมได้นะครับ
ใครจะสู้SunitJoได้
เอ๊ะ ผมไม่เยอะหรอกครับ
วันนี้วันนี้มาธุระมาธุระ
เหรอโอ
มาธุระ
้
แล้วเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนอยู่
อ๋อมาทละ อันนี้เมนูปลาหมึก โอ้เราไม่ได้เจอกันหลายปีนะพี่เนาะ เอ้ยเป็นปียัง
น่าจะหลายปี
<laughs>
เจอบ้านฮอสเซียไง
อ่าเจอบ้านฮอสเซียล่าสุดเจอบ้านพี่ฮอสเซียงาน งานเอ่อปีใหม่แล้ววันนั้น
เออเมื่อกี้เพิ่งเพิ่งเริ่มถ่ายเลยเหรอ
เพิ่งเริ่ม
อ๋อ
เพิ่งมาถึงเนี่ย นี่อุ้ยนี่ได้เยอะจังอ่ะ
อันนี้เป็น
insert หน่อย insert หน่อย
สองไข่สองไข่กับกุ้งสุกค่ะ
ภาพนิ่งหน่อย นี่สองไข่กุ้งสุก มาได้เยอะมาก
โหน่ากินมาก
อืมสองไข่กุ้งสุก
ที่นี่ไข่เยอะ ถ้าใครสนใจพวกยำใส่ไข่
<laughs>
ตระกูลไข่เยอะค่ะ
ได้ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับไข่แม่ค้านะคะ
แตกต่างจากร้านอื่นชัดเจนไข่เยอะ
ก่อนด้วยอะไร
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
โอ้พิเศษพิเศษสองร้อยห้าสิบมีไข่ปลาเรียวเซียว
นี่แหละค่ะคือโคตรยำ
ปลาดูกระมังดิโอ้โห แล้วเป็นกระมังใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะมียำแปดร้อยห้าสิบยกร้านด้วยนะคะตอนนี้
มี
มา
อ๋อ
ยำแปดร้อยห้าสิบยกร้าน
นานเนี่ย ใช่ทุกอย่างในร้านเลยค่ะ
แต่มันใช่เมนูนี้
นี่เดี๋ยวจะสั่งแล้วน่ะสั่ง
ได้
คือชี้เลยครับแล้วเขา
อยากกินอะไรพี่ก็ชี้ให้หนู
อ่า
เขาอ๋อชี้ได้เลยนะ
คิดได้เลย
ใช่ก็อย่างเงี้ย
ที่ใส่ มีฝาปิดเรียบร้อยครับอ่าปลอดภัย
กันแมลง
เสร็จนี้ก็หมดคิวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวสั่งได้เลย
ลองสั่งกินหน่อยเป็นบังเอิญ
เพราะเดี๋ยวถ้าเย็นแล้วคนมันจะเยอะ
ได้มาครับ ไม่ใช่ก็ถ่ายมาเรื่อยๆ
โอ้
เป็น
โห
เป็นสายยำ
โอ้โหสุดยอด
นะฮะ
กินคนเดียวเลยพี่ป๋า
วัน
น่า
สองบาท
นี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
กินมาก
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
คุ้ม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 นะ
หมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกค่ะ
สองร้อยสิบ โอ้ย ร้านเจ๊หนึ่งนี่
เนี่ยถ้าไปสั่งนั่งกินร้านอาหารทะเลสองร้อยไม่ได้
ฮอต ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้เนาะใช่ ของเจ๊หนึ่งนี่เขาคือว่าผัวเขาออกทะเลออกเรือเองใช่ไหมเจ๊หนึ่ง ผัวออกเรือเองใช่ไหม
พี่ก็พูดไปเดี๋ยว เอฟ ซี เชื่อ
แล้วทะเลก็อยู่นี่เลย
ไม่มาเราก็แอบติดตามอยู่นะ
แอบติดตามอยู่ใช่ไหม
ได้บ้านก็สวย
ดราม่าดราม่าอะไรรู้หมดเลยใช่ไหม
ได้ทำบุญบ้านแล้วเห็นไหมทำทีหลังเราทำบุญบ้านแล้วเรายังไม่ได้ทำเลย
ใช่ เอาเจ๊ไม่ได้ทำที
ยังค่ะน่าจะหลังปีใหม่เนี่ย
เอาผมเสร็จหมดแล้ว ทำหมดเสร็จหมดแล้ว โอ้มารถบีเอ็มเลย
บ้านเสร็จหมดแล้วแหละของหมดก็เหลือแค่ตกแต่งบ้าน
โอ้พี่จิ๊บมีรถบีเอ็มด้วยโอ้โห <laughs> พี่จิ๊บมีรถบีเอ็มด้วยพี่จิ๊บเดี๋ยวนี้พัฒนานะพี่มี
เพื่อนรถเพื่อน
พี่ขับรถบีเอ็มทุกวันนี้ปัดโททำทำยูทูบ
รถเพื่อนรถเพื่อน
เอารถ นึกว่าทำ ยูทูบ ซื้อบีเอ็มเลยโอ้โห
เห็นแล้วก็มา ของท่านก็มีไม่ใช่เหรอ
มีอยู่ครับ
ก็ท่านถอยรถมาแล้ว
<laughs>
ผมยังนั่งรถเมล์อยู่เลย
โอ้พี่เก็บเงินเองแหละน่าจะได้หลายตังค์แล้วแหละ ใช้ชีวิตสมถะนะครับพี่จิ๊บมันพินนะ แกนั่งรถเมล์
โอ้ไม่ไม่มีตังค์ครับใครจะ
<laughs>
สู้ท่าน SunitJo ได้
ตังมีแต่น้อยต้อง
ตังค์มีแต่น้อยมีอยู่แหละตังค์อ่ะโอ้นี่นี่นี่ที่หนึ่งทำไมให้เยอะอย่างเงี้ย
อันนี้แหละค่ะชุดโคตรยำธรรมดาเล็กๆนะ
โอ้ป้า
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
นี่ สองร้อยห้าสิบเท่ากัน
เหมือนเดิมให้เยอะมาก
นี่เขาสั่งสอง
ดูดิ โอ้โหจุกเลยนะเนี่ยห้าร้อยนี่สองกระมังเนี่ย สองกระมัง เขาไม่ได้เรียกเป็นกล่องนะเนี่ยไปเรียกเป็นกระมังแล้วนะมันใหญ่ขนาดนี้ดูดิ โอ้
ก็พี่โจมาเมื่อก่อนมีแต่ไซส์เล็กๆไงตอนนี้เพิ่มไซส์
เออในเพิ่มไซส์
มีทั้งหมดห้าไซส์ค่ะพันสองห้าสิบพันห้าพันสองพันห้าแล้วสามพันแล้วก็สามพันห้า
อะไรอ่ะซีซีอ๋อไซส์
ไซส์ไซส์ไซส์
อ่าต่อไปพี่จิ๊บจะกินกินอะไร
สั่งได้เลยนะคะ จ้ะสามไข่สี่ไข่ทั้งหมด
เท่าไหร่ครับ
ร้อยให้สามร้อยห้าสิบ
ได้ครับ
นี่พี่จิ๊บสั่งยำ โอ้โหสั่งหลายเม็ดหลายอย่างอ่ะหมึกไข่
สามสี่ไข่ค่ะเป็นสี่ไข่ของร้าน
อ๋อสี่ไข่ เอาไปกินที่บ้านใช่ไหมกินกับเพื่อน
เป็นกับแก้มได้อย่างใส่น้ำปลาร้าไหมคะ ใส่น้ำปลาร้า
เออไม่
นี่ครับวัตถุดิบของเจ๊หนึ่งนะ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
โอ้
อ๋อสี่โมงถึงสองทุ่มค่ะ
โห ไข่
ถ้าเป็นศุกร์เสาร์สองอ่าสามโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์นะคะ
ศุกร์เสาร์นี่คือที่มีถนนคนเดิน
ใช่ค่ะ มันจะเป็นขึ้น
อืม
เผ็ดกลางหรือเผ็ดแซ่บ
เผ็ดกลางครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขากินแบบไหน
เอากลางๆไว้ก่อนนะ
อันนี้เป็นยำแบบ แบบลาบ
เอ่ออันนี้ยำแบบสไตล์แบบเหมือนต้มตำไทยนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
มันจะมีปลาร้าแล้วก็ตำไทยแต่ถ้าเป็นลาบจะใส่สองตัวก็คือเหมือนไข่ยำแซ่บ
น่ากินมากเลย
ใส่หมดเลยนะข้าวโพดมะม่วงไหลบัว
ได้ได้
<laughs> ให้อะไรเอาหมด
ไม่อะไรเอาหมด
ก็ลมช่วงนี้ลมแรงนะครับเนาะ
บางสะพานลมแรงไหมพี่โจ
ก็ ไม่แรงขนาดนี้นะครับ
ของพี่โจติดติดไทยเลยไหม
ที่ทะเลครับ
บรรยากาศน่านั่งอยู่นะ
ใช่น่านั่ง
มีโอกาสต้องไปหรือว่าจะไปอยู่แหละ
ไปไปเลยไปหาพี่เล็กอะแต่ที่มารีสอร์ท เขารู้จักเจ๊หนึ่งอยู่ พี่เล็กอะ
อ๋อ
อ่า แหมวันนี้ดีใจมากเจอพี่จิ๊บม่านพินนะฮะโอ้โหในรอบ <laughs> โอ้โหประธานโทษ
อันนี้สี่ไข่ค่ะ
โอ้ ขอขอถ่ายหน่อย
เมื่อกี้แค่สองไข่เองอันนี้สี่ไข่
โอ้ย ตายแล้วเยอะขนาดนี้ดูดิโอ้โห ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อรวมสี่ไข่แล้วฮะสามร้อยห้าสิบแต่ได้เยอะจริงๆครับนี่เรียกว่าคุ้มนะฮะคุ้มเกินคุ้มเลยนะครับ
อันนี้ไม่มีมุมกล้องนะคะ
อ่าหรือว่าหรือว่าเขามาถ่ายแล้วให้เยอะอย่างนี้ปกติให้แบบแบบนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ ตอนนี้แหละหน้าร้าน
อ๋อแบบปกติให้แบบนี้นะ
สองท่านเนาะ
เอ่อสักสี่
ได้ค่ะ
โอ้ ช้อนกี่อันก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะ SunitJoTravel Channel YouTube ครับ ร้านเจ๊หนึ่งแซ่บตำปากยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ
ครับจับ
แล้วก็เจอกับพี่จิ๊บมันพินด้วยนะฮะมาอุดหนุนเจ๊หนึ่งแซ่บตำปากวันนี้นะครับ นี่คือเบอร์โทรของทางร้านนะฮะ ยังไงก็โทรมาสั่งกันได้นะครับ อยู่ที่อ่าวประจวบนะฮะ ทะเล
เอาถ่ายแค่นี้เหรอ
ประจวบครับผม
ปกติถ่ายยาวๆไม่ใช่เหรอ
<laughs> ได้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่จิ๊บด้วยนะฮะที่มาอุดหนุนนะวันนี้
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ช่อง
อ่า
FeelThai FeelThai นะฮะ
ผิวไทยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ